สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการสนามข่าวกับเบาจิรศักดิ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง 91.25 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์เราจะพบกันทุกวันเสาร์ในเวลา9 นาฬิกาเศษๆโดยประมาณนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.สุภาดวงนุ้ยท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ขอบคุณคุณชัยยาแผนไทยวันนี้ดูแลเทคนิคแสงสีเสียง กับผมก็มากับคุณภกพงศ์วิธานธีรวัฒน์อีกเช่นเคยสวัสดีครับคุณภกพงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
และวันนี้ก็มีแขกผู้ร่วมรายการพิเศษนะครับคุณปรินดาประจินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้นี่เราก็มาแลกกันในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรเพราะช่วงนี้นี่แล้ง พี่น้องประสบกับภาวะหน้าแล้งโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกร เราก็เลยติดต่อผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเกษตรกรรมโดยเฉพาะในเรื่องของ เกี่ยวกับการลดต้นทุนในส่วนของ ตาอาหารพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยหรือเรื่องของอะไรกันแล้วแต่ในวันนี้คุณปรินดาประจินนี่ก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เราก็มาเล่นกับท่านผู้ฟังนะครับถึงเป็นแฟนคลับรายการสนามข่าวกับเบาจิรศักดิ์
ครับ
ช่วงนี้คุณภกพงศ์นี่จะพูดมาโดยตลอดว่าเป็นช่วง หน้าแล้งโลกเดือดเดือดจริงๆอย่างนี้
นะเดือดเดือด
คือ ไล่ พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนี่จะประสบปัญหาหนัก
อืม
พี่น้องผู้ปลูกทุเรียนเนี่ยก็จะเห็นว่าช่วงนี้นี่
ครับ
ก็ บอกกับว่าทุเรียนนี่ตายมาก ไล่
ช่วง
ครับ
ไอ้แถวแถวอะไรตรงแถวชุมพร
ครับ
ทุเรียนสุกเร็ว
ครับ
ไม่หวาน
เปิดทุกเร็วเกินไปเปิดเส้นแปลงก็ไม่ถึง
ไม่มีน้ำหนัก ไม่ถึงไม่มีน้ำหนักครับครับขาดทุน
ใกล้ไม่ได้นะครับ บ้านเรานี่แหลกไม่กี่วันที่ตำบลซูโซะอำเภอปะเลียนก็พบว่า
ครับ อืม
รอยว่าตอน
อืม
ตายหมด
อืม
เพราะเนื่องจากไม่มีน้ำ
นี่ฟังข่าวล่าสุด แบบว่านะเขายังร้อนแรงไปถึง
ครับ
มิถุนา
มีทุนา
ครับยังฝนหน่อยทั้งปี
ครับ
แล้วก็จะเข้าสู่ภาวะเอลนีโญใน2 ปีติด
ครับ
ยังแรงต่อไปข้างหน้า
ครับ
อาจจะมีฝนมั่งแต่ว่าฝนหน่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องเรื่องของนวัตกรรมนะ
เรื่องของนวัตกรรม
นวัตกรรมแล้วก็ แนวของเทคโนโลยีต่างๆอันนี้ก็เป็นทางเลือกนึงนะ
ครับ นี่วันนี้นี่คุณบอกว่าพูดว่ารายการถูกต้องคือเรื่องของนวัตกรรมแต่แรกเดิมๆนี่เกษตรกรเรานี่ก็คือ
ครับ อืม อืม
กระจายปุ๋ยคือว่าการเลี้ยงพืชปลูกผักปลูกแต่ทำสวนอะไรก็แล้วแต่
อืม
สวนยางสวนปาล์มนี่เราทำไปโดยอาศัยธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติ
แต่วันนี้ต้องยอมรับว่าธรรมชาติมันพึ่งพาไม่ได้แล้ว
ครับมันเปลี่ยนไปแล้วครับ
คือโลกมันมีการเปลี่ยน
ต้องปรับตัวนะทุกทุกทุกคนนะ
คือภาษาทางวิชาการที่เขาเรียกว่า
ครับ
climate change การเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศนี่มันค่อนข้างจะรุนแรง
ครับ มันเป็นจริงแล้วแต่ก่อนแรงถึงกันเฉยๆเดี๋ยวนี้เป็นจริงแล้ว
มันก็ รุนแรง ครับ เดี๋ยวนี้เป็นจริง
<laughs> ประสบกันแล้วครับ
ครับ ผมนี่เคยไปประชุม climate change นี่หลายครั้งผมจำได้คือ
ครับ
นักวิชาการมาจากทั่วโลก
ครับ
เราต้องใส่หูฟังเขาแปลภาษาอังกฤษ
อืม
กับฟังรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งนะ
อืม
กับไม่สนใจเลยตอนนั้นคิดว่ามันเป็นเรื่องมันไกลตัวเรา
มันใกล้ตัว มันใกล้ตัว
แต่พอวันนี้นี่เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว
มันประจักษ์แล้วเห็นแล้วเออ
มันเป็นเรื่องไกลตัวพอเราเองก็ ภาพนิ่งเราเป็นเกษตรกรเราทำสวนยาง
ครับ
แล้วก็เราก็เป็นโลกเกษตรกรเหมือนกัน
งั้น
แล้วก็พี่ๆน้องๆเราเป็นเกษตรกรทั้งหมด
ครับ
เราก็เล็งเห็นว่าภาคเกษตรเรานี่จำเป็นต้องมีนวัตกรรมที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เกษตรแม่นยำหรือเรื่องของ ธาตุอาหารพืชที่มีความจำเป็นในการส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพกับผลผลิตของเราให้มากที่สุด
อ่ะ ครับ อืม ครับ
ก็เลยวันนี้ก็เลยเชิญคุณปริญญาประจินนี่มารวมพูดคุย
ครับ อืม
เนื่องจากว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างนี้
ครับ
วันนี้คุณปริญญามีอะไรจะมาแนะนำในเรื่องของอะไรมั้งวันนี้
ครับ
ค่ะกา สวัสดีนะคะในส่วนของแฟนคลับของทางรายการ
ครับครับ ครับ
นะคะแล้วก็โดยเฉพาะเกษตรกรพี่น้องโดยเฉพาะตอนนี้เหมือนที่พี่บ่าวพูดว่าชาวสวนทุเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะ เครียดนะคะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของภัยแล้ง
อืม อืม
จริงๆแล้วมันควรจะเป็นหน้าฝนแล้วด้วยซ้ำ
ครับ
ครับ
สถานการณ์ตอนนี้แต่กลายเป็นว่า เราจะเห็นติดตามข่าวจะมีการทำฝนเทียมนะคะจากทาง
ครับ
กรม
กรมนะคะจากทางหลวงเนี่ยมาช่วยแต่ว่าก็ถือว่า
อ่า
อย่างน้อยเนาะเมื่อวานที่ตรังเนี่ยตกก็
น้อย คือมันตกไม่ตัวมันตกไม่ตัว
แรงว่าขับรถมาเนี่ยฝนลงมาเนี่ยหน้าจกไม่ทันเปียก